สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันมาตรงเวลานะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ มาพี่เพิร์ดมาแล้วนะคะ ตรงเวลาเป๊ะมากบอกเลยวันนี้มาตรงมากนะคะ เชิญพี่เพิร์ดก่อน เชิญคุณทะเล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เพิร์ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ วันนี้แบบพี่เพิร์ดแบบ วันนี้เห็นใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
วันนี้ออกไปไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีว่าวันนี้ทำงานกับแก๊งคินพอร์ตนะครับ
อ่าเธอแต่ยังไม่มีใครเข้ามาเลยทางคุณทะเล
ครับ
แล้วก็คุณยุ่น
เดี๋ยวผมลองตามหาในไลน์นะครับ
พี่แบ๊กสวัสดีค่ะ คืนนี้น้ำตาแตกไหม บอกเลยว่า
<laughs>
กรุบ กุบเหมียว กุบเหมียวนะคะ กุบเหมียว สวัสดีค่ะคุณสไปซ์ เธอมีคนตกใจฟิลเตอร์ฉัน ไม่น่ารักหรอคุณเพิร์ธ
มันโอเคนะครับ แต่ว่าตามันน่ากลัวนิดหน่อย
เพิร์ธ
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณทะเลเลโย
ตกใจเลย
สวัสดีค่ะพี่นาค
เลยโย
เธอ ฉันมีข่าวที่จะแจ้งทุกคนในไลฟ์วันนี้
ครับผม
ต้อง
นะคะ
ครับ
คือเมื่อกี้สารเพิ่งมาถึงเราเลยก่อนที่เราจะเปิดไลฟ์คือพี่ยุ่นอาจจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในไลฟ์นี้นะคะ เพราะว่าพี่ยุ่นถ่ายละครอยู่
อ๋อ ก็เข้าใจเรื่อง
เสียใจปะ
ดีใจครับหยอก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 
การทำงานนะ
ดีใจเหรอคะดี
ก็อาจ ถ้าพี่ชีมีแบบมี schedule หรือมีสคริปต์มีตารางอะไรมามันอาจจะ run ได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานครับ ถ้าไม่มีพี่ยุ่นนะ
โอเค
หยอกหยอก
เราจะพาดพิงเขาไม่ได้ขนาดนั้น โอเค เรางั้นเราเริ่มธรรมเนียมเลยคุณ
เอามา
พี่เพิร์ดพี่เลค่ะ
ครับ
พี่เลอ่ะเคยเข้ามาในธรรมเนียมรายการนี้แล้ว อันนี้ไม่ใช่รายการนี้เป็นการ spoil เขาเรียกว่าเป็นการโปรโมทซีรีส์แบบจริงจัง
อือฮึ
จริงจังเลย วันนี้เป็นแบบวันที่มีสาระ แล้ววันที่มีสาระไม่มีพี่ยุ่น ถือว่าเป็นบุญของดิฉัน
มันช่างเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้นะเนี่ย
นึกออกไหมนึกออกไหมมันได้นะคะ
ฮะ
โอเคคุณผู้ชม
ตลกจริง
เราอยากรู้ความรู้สึกของทั้งสองคน ว่าวันนี้จะได้ดู EP ตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ผมก่อนไหมครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อย่างแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า ผมไม่ได้มีผลงานในการแสดงออกมาเป็น เกือบ2 ปีแล้วนะครับ เอ้ย 2 ปี
2 ปีเลยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่หรือว่า1 ปี
ไม่ถึง
ดี
เอ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับเอาใหม่1 ปีครับ1 ปี
อืม
<laughs> นับผิดใช่1
อืม
ปี แล้วก็ คือพวกเรา ไม่รู้ว่าแบบคนดูอยู่เขารู้หรือเปล่า แต่ว่าเราเวิร์กช็อปเรื่องนี้มานาน มากๆเลยเกือบ3 เดือน อาทิตย์ละ2 วัน วันละ3 ถึง 4 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็คือทุกคนก็ลงทุนเวลา ค่อนข้างเยอะในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ ว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับ
อืม
ครับ
คุณทะเลอะคะ
ดีใจครับอย่างที่พี่เพิร์ดบอกแหละ คือเราไม่ได้จะมีซีรีส์ใหม่ on กันบ่อยๆใช่ไหมยิ่งเป็นช่วงอะไรแบบถ่ายยากๆอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะอีกเรื่องผมก็โดนเบรกไปครึ่งอยู่นั่นนะเพราะโควิดเนี่ยก็ต้องเบรกกองไป นะฮะ
อืม
ใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆมากๆจริงๆครับผมนี่ก็คือแบบ <sighs> ตุบๆเหมือนกันนะแบบส่องโซเชียลบ่อยวันนี้ ก็ลุ้นนะเอาไงก็แบบ คือจริงๆเรื่องเนี้ยผมชอบตั้งแต่เห็นบทแล้วเพราะมันแบบมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเล่นจากก่อนหน้านี้ก็ติดตลกหน่อยๆทุกเรื่องเลย นะฮะก็
อืม
กลัวจะ ตอนแรกก็กลัวจะแบบทำออกมาได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่เห็นกันตอนคิวแรกๆผมจะมีเครียดๆบ้างอะไรใช่ไหมพอมาคิวหลังๆที่เริ่มแบบอะไรอะ จัดการตัวเองได้ให้มันไม่เครียดก็เราก็ทำงานสนุกขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็
อืม
ค่อนข้างมีกดดันบ้างแต่มาถึงตอนนี้ก็คือผม ดีใจที่มันจะได้ออกมาสักทีครับผม
อืมอ่ะโอเคจริงๆแล้ววันนี้มีสิ่งที่เตรียมมาสำหรับที่จะพูดกับทั้งสามหนุ่มแหละระหว่างเนี้ยค่ะเราจะมีธรรมเนียมรายการนี้คือเราจะถามความรู้สึกของพวกคุณทั้งสองคนจริงๆจะต้องเป็น3คนนะคะก็จะมีการพูดคุยกันว่า ทำงานกับ partner ทั้งสองคนรู้สึกยังไงกันบ้างมีเรื่องที่อยากขอบคุณหรือว่ามีเรื่องที่อยากขอโทษอะไรเขา หรือเปล่าหรือว่าถึงแม้พวกคุณจะสนิทกันมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันน่าจะมีแบบเวลาซึ้งๆเวลาแบบจริงๆอะไรเงี้ยพวกคุณอาจจะไม่ได้คุยกันขนาดนั้นซึ่งเราอยากให้ ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่อยากให้พวกคุณพูดใครจะเริ่มก่อนดีอยากให้พูดถึงพี่ยุ่นด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวผมเริ่มก่อนนะครับ คือ
พี่เคยคิดไวจัง
<laughs> ก็แบบคิดขนาดที่พี่ชียังพูดอยู่นะครับ ก็คือผมก็รู้จักเลมาก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมพูดถึงทั้งสองคนนะครับเลกับรับยุ่นด้วยนะครับ ก็คือผมก็รู้จักเล ระดับหนึ่งมาแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มเวิร์กช็อป Y Destiny แล้วก็ได้ถ่าย Y Destiny ก็คือสนิทกันมากขึ้นเยอะ ครับผมก็คือตอนแรกนึกว่าสนิทกันแล้ว แต่ว่าพอเรา ได้ทำ My Destiny ด้วยกันก็คือรู้สึกว่า คือคนนี้คือเป็นเพื่อนที่ได้เรียกว่าสนิทจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนยุ่นก็คือตอนแรกผมก็ไม่ได้รู้จักยุ่นเลยก็ แค่รู้จักเขาเพราะว่าทะเลก็ได้แสดง YYY กับยุ่นไง ก็คือรู้จักว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้ แต่ก่อนเวิร์กช็อปครั้งแรกผมไม่เคยได้เจอยุ่นมาก่อน แล้วพอได้เจอเขา คือเขาเป็นคนที่น่ารักและ ใจดีจริง ๆ คือจริง ๆ ผมไม่ใช่แค่เพิร์ธอย่างเดียว ทุกคนชอบแซวยุ่นตลอดว่าแบบเป็นคนอย่างนี้ เป็นคนอย่างนั้น แต่เขาเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีตลอดเวลา คือไม่ว่าคนจะแซวอะไรเขารับได้หมดเลย และเขาไม่เคยแบบ ดูเหนื่อยหรือว่าดูแบบ นึกออกไหมคือเขาเป็นคนที่แบบดีใจตลอดเวลา คือเป็นคนอารมณ์ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่กับเขา มันก็รู้สึกสบายใจ แล้วก็คือสำหรับตัวผมผมเป็นคนที่ค่อนข้างสนิทกับคนยาก คือจริงๆอ่ะเราทำงานด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นคนรู้จักกัน แต่ว่าถ้าจะเรียกเป็นเพื่อนก็คือสำหรับเพิร์ธคนที่ผมจะเรียกเป็นเพื่อนก็คือคนที่ผมอยากจะเจอนอกกองด้วย ก็คือยุ่นก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนกันจริง ๆ คือสมมติว่าหลังจากนี้ไม่มีผลงานด้วยกันแล้ว ก็ยังอยากเจอกัน อยากทำอะไรด้วยกันอีกเยอะนะครับ ครับผม
อืม
เจอที่ เมกาพลาซ่านั่นเอง
ใช่เดี๋ยวเจอกันที่เมกาพลาซ่าครับ
โอเค เป็นแบบเป็นแหล่งรวมแก๊งใหม่เนาะอ่ะพี่เลล่ะคะ
รวมๆเหมือนกันครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายทีแล้วคือพี่ยุ่นพี่เพิร์ธสองคนนี้เป็นคนที่ เป็นในอาชีพนักแสดงของผมนะเป็นสองคนที่ผมสนิทมากที่สุดจริงๆอยู่แล้ว แล้วก็ อย่างพี่เพิร์ธแหละเหมือนกันคือนอกเวลางานนะแล้วก็มีเล่นเกมแล้วสมมติผมไม่เล่นเกมพี่เพิร์ธบางวันผมก็เล่นกับพี่ยุ่นก็มีไอ้กังไอ้กรอะไรก็มีนะคือ มันไม่ใช่ทุกคนที่เราแบบทำงานด้วยแล้วจะ เรียกว่าอะไรอ่ะ สนิทกันออกมาข้างนอกอ่ะแบบมีเหตุการณ์หรือว่ามีอะไรให้แบบมาเจอกันเรื่อยๆอย่างต่อกันดั้มเงี้ยหรือว่าแบบอย่างไอ้จ้าบอะไรเงี้ยใช่ไหมที่ออกมากินกาแฟด้วยกันเลยเพราะมันชอบกาแฟอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ทุกคนไงฮะมันอยู่ที่แบบ ไม่รู้ดวงด้วยหรืออะไรที่มัน เราได้มา ทำงานด้วยกันจริงๆพอดีอะไรเงี้ยนะ ก็ดีใจแล้วก็ ขอบคุณที่ ทั้งสองคนเป็นพี่ที่ดี กับสำหรับผมตลอดมานะครับผมมีอะไรผมก็ปรึกษาเยอะเลยถึงพี่ยุ่นจะปรึกษาผมมากกว่าที่ผมปรึกษาพี่ยุ่นก็ตามนะแต่ว่า
<laughs>
นั่นแหละฮะก็ผมก็ปรึกษาอะไรพี่ยุ่นเยอะเหมือนกันเรื่องพี่เพิร์ธก็ด้วยก็ มีอะไรเครียดๆผมก็ไปบ่นใส่พี่เพิร์ธบ่อยส่วนใหญ่เป็นเวลาขับรถใช่ไหมเพราะเรานั่งอยู่ในรถด้วยกันบ่อย ก็ขอบคุณที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาตลอดตั้งแต่งาน แรก ๆ เลยมา Engineer อะไรเงี้ยเลยนะครับพี่เพิร์ธ
ครับ
แล้วก็อะไรกัน ก็นั่นแหละดีใจจริง ๆ ที่ได้มาเจอกัน
อืม
เธอเรามีความรู้สึกที่อยากแบบ เราไม่รู้ว่าพวกเธอทั้งหมดอะรู้หรือเปล่า แล้วก็ต้องฝากไปถึงด้วย วันนี้ก็เลยคิดว่าจริง ๆ วันนี้มีหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดถึงพี่ยุ่น เอาจริง ๆ อย่างที่เราบอกกว่าที่เราจะผ่านมาในการทำงานทุกการทำงาน เราอาจจะมีเรื่องที่ผิดค้างคาใจกันมาบ้างอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันจะมีวันที่พวกเราทั้งหมดได้เปิดใจกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบว่าวันที่ พี่ชีเองก็ต้องยอมรับว่าวันนี้พี่ชีดูพี่ยุ่นเยอะมากๆด้วยอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะได้เคลียร์กับพี่ยุ่นเรื่องนี้อีกหนึ่ง step แต่ เราต้องบอกก่อนว่า เราอ่ะขอบคุณทั้งสามคนมากๆ มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเรา เราอ่ะเคยติดตามพี่เพิร์ธมาก่อนหน้านี้ มาก ๆ แล้วจริง ๆ แล้วเราอ่ะเคยเห็นรูปพี่เพิร์ธมานานมาก ๆ แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ติดตามผลงานพี่เพิร์ธจาก My Engineer ที่เล่นคู่พี่ทะเลอะไรเงี้ย และเราอ่ะก็ อยากขอบคุณไปถึงทาง ผู้จัดการพี่เพิร์ธสังกัดบริษัทอะไรเงี้ยที่ ปล่อยพี่เพิร์ธมาเล่นเรื่องนี้ เธอเข้าใจเราใช่ไหม คือมันเป็นมิติใหม่มาก ๆ จริง ๆ ในการที่เราพูดว่า ทุกคนไลฟ์ตัดงงมาก พี่เล เธอพี่นาฏ อยู่ดีไลฟ์ก็ตัด ฉันงงมาก เข้ามาเลย ใครก็ได้บอกน้องว่าเข้ามาเร็ว <laughs> เธอไลฟ์ตัด ทุก สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทะเล ทะเลกลับมา ฮัลโหล ยังไง ทะเลกลับมา ทะเล ฉันจะต้องทำยังไงเอ่ย ฉันงงมากวุ่นวายมากไม่วุ่นวายไม่ใช่วายเดซินี่งงปะ ยังไง ยังไงสวัสดีค่ะน้องแปนสวัสดีค่ะน้องเต้ย เธอฉันชวนเธอแล้วเธอต้องรับแล้วค่ะคุณทะเล ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เธอฉันขอโทษเธอรู้ไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้คืออะไร
นาชาติดึงปลั๊กเน็ตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ชวนพี่เพิร์ดก่อน
ไม่ใช่ คืออยู่ดีๆมือถือก็ขึ้นว่ามือถือ heat เว้ย
เหมือนพี่ยู
แล้วมือถือ heat ใช่ปะสิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องทำไงรู้ไหม
ครับ
ฉันต้องเอามือถือไปไว้ในตู้เย็น
ชวนพี่เพิร์ดก่อนไหมฮะเขาพิมพ์อยู่ในคอม
ฉันชวนแล้วพี่เพิร์ดไม่รับอ่ะ
ผมว่าการหลุดอีกพี่ชีต้องเอามือถือแช่ไว้ในช่อง freeze แล้วพี่ชีก็ไปยืนไลฟ์หน้าช่อง freeze ครับ
เธอถ้ามันเป็นบ้านฉันฉันจะทำแบบนั้นแต่ตอนนี้ฉันอยู่บ้านเซน
บ้านอาชาติอ๋อโถ
ฉันอยู่บ้านเซน
ไม่ทำอะไรบ้านเซนนะฮะ
ฉันมาประชุม
ซีรีส์ใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ของขายของเลยฮะ
เธอฉันชวนพี่เพิร์ดไม่ได้ทำไงดีอะ
อืม ให้พี่เพิร์ดไลฟ์แล้ว
ทำไงอะ
อืม
ทำยังไงดีอะ
คือ
เธอ มันจะวุ่นวายแบบนี้ไม่ได้พี่เล
ครับ
ที่รัก
ครับ
พี่เลลองออกก่อนพี่เลลองออกก่อน
พี่เพิร์ดบอกให้ชวนใหม่ครับ
ฮัลโหล พี่เพิร์ดโอเค โอเค
ฮัลโหลครับ
โอเคโอเค
แล้วเลหายไปไหนอ่ะเลอยู่ไหน
เลแป๊บเดียวเธอแล้วมันร้อนมากคือสิ่งที่ฉันต้องทำคือฉันต้องเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยหรอจริงจังปะเนี่ย เธอฉันอยู่ในตู้เย็น
จริงเหรอ
ใช่ฉันเปิดตู้เย็น
นี่ตู้เย็นจริงเหรอ
ใช่ใช่ฉันเปิดในตู้เย็นอย่างนี้
อ๋อ หรือว่าพี่ชีเอาถือไอติมไว้แล้วก็เอาไอติมมาติดด้านหลังอ่ะ
เธอ ทำยังไงดีอ่ะฉันงงไปหมดแล้วฉันงงไปหมดแล้วแป๊บนึงเธอวุ่นวายมาก
ขโมยไอติมเซนกินนะ
อ่ะฉันเอาอันนี้มาลองฉันจะเอาอันนี้มาลอง
อ่าอ่าอ่า ได้ครับ
ที่รักเราคุยกันต่อเมื่อกี้ถึงไหนนะเมื่อกี้ถึงขอบคุณ
เมื่อกี้พี่ชีวินพูดถึงตอนที่พี่ชีวินกำลังขอบคุณผู้จัดการเพิร์ธแล้วก็สังกัดเพิร์ธที่ปล่อยเพิร์ธให้มาเล่นนะครับ
ใช่ ใช่เราอ่ะรู้สึกยอมรับว่าเรานั้นเราอ่ะค่อนข้างลุ้นมาก แล้วเราก็แบบรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้พี่เพิร์ธมาและสิ่งที่มันเกิดขึ้นเธอรู้ไหมว่าเราไม่รู้ว่าเธอรู้หรือเปล่าว่า เราอ่ะเป็นห่วงความรู้สึกเธอมากเพราะว่าอย่างยุ่นกับเลอ่ะเคยทำงานร่วมกันแล้วเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะเรากลัวเธอน้อยใจโดยตลอดเลยพี่เพิร์ธเราอ่ะจะ เธอตลอดว่าตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเธอนึกออกใช่ไหมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีวันหนึ่งที่เราคุยกันอยู่หน้าห้องเวิร์กช็อปแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
อืมอืม
เพิร์ธพยายามเข้าหาว่าเพิร์ธพูดกับเราว่าพี่ชีครับแบบผมได้คุยกับเลมาประมาณนึงแล้วว่าพี่ชีเป็นยังไงผมแบบรับได้ขอให้พี่ชีพูดกับผมตรงๆเลยอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นน่ะ อย่ามีพิรุธ เธอซึ่งวันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ เราแบบเรารู้ว่าเราอ่ะมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือเพิร์ธเว้ย
อ่า
ขอบคุณที่ พี่เพิร์ธแบบ เป็นก้อนเดียวกับบ้านหลังนี้จริงๆบ้าน Y Destiny จริงๆอะไรเงี้ยแล้ว เรื่องของความตั้งใจเดี๋ยวเราคุยใน step ต่อไปขอบคุณทะเลมากๆเรารู้ว่าเธอเหนื่อยมากกับความที่ว่า เธอเป็นกลางอ่ะพี่เลเธอเข้าใจปะเธอเป็นกลางที่ดีมากๆและ เราขอบคุณที่เธอจูนเพิร์ธกับยุ่นให้กลายเป็นแบบเป็นก้อนเดียวกันได้ดีมากๆซึ่ง เราเชื่อว่านี่จะเป็นแบบซีรีส์วายมิติใหม่ที่ เอาสองคู่มารวมกันในเรื่องเดียวได้ดีมากๆขอบคุณทะเลมากๆจริงๆขอบคุณพี่นาฏขอบคุณแบบ ความแบบความน่ารักของพี่นาฏที่คอยแบบ มันวิเศษมากๆเราจะบอกว่าขอบคุณพี่แบ๊กด้วยพี่แบ๊กอยู่ในไลฟ์อันนี้ด้วยแล้วก็
นี่
ของยุ่นเดี๋ยวเราจะพูด ของยุ่นเดี๋ยวเราจะพูดอาทิตย์หน้าสิ่งต่อไปเราอ่ะอยากถามพวกเธอสองคนว่า ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันทุกการทำงานอ่ะมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละแล้วเราอยากรู้ว่า พวกคุณได้อะไรกับซีรีส์เรื่องนี้ไปบ้างวันนี้ที่เราเคยบอกกับทุกๆคนมาโดยตลอดว่าเราไม่รู้หรอกว่าซีรีส์จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ระหว่างทางหรือว่าสิ่งที่ซีรีส์เรื่องนี้สอนพวกคุณทั้งสองคนคือคุณได้อะไรกลับไปบ้าง
โหเยอะครับ เรื่อง <coughs> นี้เยอะ แล้วผมย้อนไปอันเมื่อกี้แป๊บนึงที่ขอบคุณพี่ชีขอบคุณนะผมอยากขอบคุณแฟนคลับด้วยที่แบบ มาจากบ้านคู่นู้นทั้งสองคู่หรือว่าอะไรแต่พอมารวมกันก็ support กันไปหมดเลยขอบคุณแฟนคลับไว้ด้วยครับผม
ขอบคุณเธอแฟนคลับของยุ่นเลเพิร์ธ
ใช่
จะบอกว่าพวกเขาน่ารักมากนะเอาจริงๆเราไม่เห็นหน้าเลยเราเห็นแต่แรงสนับสนุนเราพูดเลยว่าพวกคุณสามคนโคตรโชคดีเลยอ่ะที่มีคน
อืม
support แบบน่ารักขนาดนี้จริงๆเราก็ขอบคุณแบบ
อืม
มันเป็นกำลังใจสำหรับแฟนๆมากๆเอ้ยสำหรับศิลปินมากๆเนอะกับการที่มีแรง support ที่น่ารักขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะพูดใน step ต่อไป
ครับผม
ก็ มันได้หลายๆอย่างนะครับ คือจริงๆหลังจากที่เล่น Y Dead จบ ผมรู้สึกว่าผมได้เป็น นักแสดงที่ดีขึ้นเยอะนะครับ ก็คือ ทุกเวิร์กช็อปที่เราทำพี่ชีจำเรื่องนี้ได้ไหม มันก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ก็วันนั้นน่ะเหตุการณ์นั้นน่ะที่พี่ชีพูดถึงเมื่อกี้ ที่มันมีวันหนึ่งที่เราต้องนั่งแบบคุยกันดีๆ แบบเคลียร์เรื่องอะไรอย่างนี้ คือจริงๆความรู้สึกเพิร์ธวันนั้นน่ะ ผมก็รู้สึกว่า ก็เหนื่อยในการเวิร์กช็อปเพราะว่าเราเวิร์กช็อปมาหลายอาทิตย์เป็นเดือนหรือว่า2 เดือนยังไม่ได้รับบท แล้วผมก็แอบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม แบบถ้าสมมติว่ายังไม่ได้บท เราพัฒนาต่อไปไม่ได้ แต่หลังจากที่เรานั่งคุยกันวันนั้นอ่ะผมเห็นค่าของการเวิร์กช็อปมากขึ้นเยอะแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าทุกอาทิตย์ไม่ว่าเราทำอะไรที่เคยทำไปแล้วหรือว่าทำอะไรใหม่ๆคือรู้สึกว่าเราได้อะไรใหม่ มาตลอดก็อยากใช้โอกาสนี้นะครับขอบคุณพี่กล้าแล้วก็บอนชอนด้วยนะครับคือเขาเป็นครูสอนการแสดงที่ เขาสามารถปรับตัวเองให้เข้ากับนักแสดงได้ดีมากคือเขาก็บอกตรงๆเลยว่าพวกแก๊ง Y Dead เป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟ แล้วก็ส่วนตัวเขาอ่ะโดยเฉพาะพี่กล้าเขาเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็พูดแรงพูดแรงหมายถึงว่าเขาไม่ได้ใจร้ายแต่เขาแค่พูดตรงๆ แบบ อาจจะไม่คิดถึงแบบความรู้สึกเยอะขนาดนั้นแต่สำหรับพวกเราเขาแบบปรับตัวเองได้ ให้พวกเราแบบไม่เสียความรู้สึกแล้วก็ สู้ได้ต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อืม พี่เล
ครับผม ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปเลยเนาะ ก็ได้ skill ขึ้นจริงแหละครับคือแบบบางบทเรียนผมจำชื่อบทเรียนไม่ได้หรอก การแสดงเทคนิคนู้นเทคนิคนี้นะแต่ผมรู้สึกว่า เวลาไปเล่นอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะบางทีเรานึกขึ้นมาได้ว่ามันต้องใช้จริงๆแบบ เฮ้ยช่วงนี้แบบเราเครียดเล่นเครียดไปจนไม่ได้หายใจตลอดหรือเปล่าหรือว่า อะไรที่มันทำให้เราดูไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับผมบางทีมันทุกอย่างที่เราเรียนเนี่ยอย่างบุคลิกอะไรเงี้ยอีกด้วยฮะมันได้ใช้จริงๆหมดแต่ว่าผมก็จำชื่อบทเรียนแต่ละอย่างไม่ได้หรอกจริงๆนะก็ต้องขอโทษด้วยแต่ว่า ผม
<laughs>
พอเล่น Y Dead เนี่ย มันปลดล็อกอะไรบางอย่างแบบบางซีนที่ผม เมื่อก่อนอาจจะเล่นไม่ได้เพราะกังวลใช่ไหม ผมก็รู้ธรรมชาติตัวเองมากขึ้นว่าแบบเราเข้าไปแบบ ไม่เครียดบทอะไรคือต้องพร้อมมาวันก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่า พอเราเตรียมพร้อมมาแล้วก็ไม่ต้องมาเครียดหน้าเซตอะรู้สึกอะไรอะไรมันแบบมันไปง่ายขึ้นมากๆเลย แล้วก็ ทำงานคนรอบๆก็จะไม่เครียดด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือผมได้ พี่น้องเพิ่ม อันนี้ผมใจมากๆ แล้วก็ ผมก็เรียกว่าอะไรก็มีนัดกันนอกรอบไปอย่างไอ้จ๊าบพี่เพิร์ธหรือพี่ยุ่นอะไรใช่ไหม กังกรพีอะไรก็มีนัดกันบ่อยนะครับ แล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้แบบพี่น้องเพิ่มขึ้นฮะ
คือจริงๆพี่เพิร์ธค่ะ
เขาพูดหน่อยไหมครับ ก็คือก่อนที่เรามาถ่าย Y Destiny ก็คือได้ถ่าย My Engineer ก่อน ซึ่งมันก็มีตัวละครไม่กี่คนก็ 7-8 คน แล้วตอนนั้นนะผมก็รู้สึกโชคดีมากที่ทุกคนได้เป็นเพื่อนกัน คือรักกันจริง ๆ มันแค่ 7-8 คน แล้วพอมาได้ร่วม เป็นส่วนหนึ่งของ Y Destiny มีผู้ชายทั้ง 15 คน แล้วตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้สนิทกันทั้ง 15 คน คือแบบด้วยแบบสถิติใช่ไหมครับ คือ1ใน 15 คนมันต้องมีใครสักคนที่แบบ เราไม่ค่อยคลิกกันหรือ sync กันอะไรอย่างนี้ แต่ทุกคนใน YDS คือทุกคนคือน่ารัก ใจดี เป็นแบบแก๊งผู้ชายที่น่ารักที่สุด คือได้เหมือนทะเล แต่ว่าคือผมอาจจะได้พี่ไม่กี่คนได้พี่เป็นพี่แม็กคนเดียว แต่ว่าได้น้องๆมาเยอะนะครับ
พี่แม็ก ทุกคนไม่ปกติแต่ฮะ
มันไม่ปกติ
เธอ
ฮะ
ฉันรู้สึกว่า โอ้โห อบอุ่นมากกับสิ่งที่พวกคุณพูดเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันคือความจริงใจมากๆที่พวกคุณ present มันออกมาซึ่งเวลาของเราวันนี้มันจะหมดแล้วภายใน5 นาทีงงปะคือฉันงงมาก
มันต้องเป๊ะเลยเหรออุ้ยน้ำลายไหล
เธอ มันก็จะต้องเป็นประมาณนึงเพราะว่าสุดท้ายคนจะไม่ไปปั่นแท็กแต่เราเจอกันวันจันทร์หน้าแน่นอนอีกรอบนึงแต่วันนี้ค่ะเราอยากให้จริงๆมีหลายเรื่องมากๆที่อยากพูดเนาะอยากแชร์กันมากๆเราขอพี่เพิร์ทติดแบนเอาลง
พี่เพิร์ดหมุนหมุนหมุน
ไม่มีครับ
อันนี้กินได้อันนี้ได้
<laughs>
เดี๋ยวเมานะครับแอลกอฮอล์
ระวังเมาครับระวังเมา
พอเห็นหน้าทะเลแล้วอยากใช้เจลแอลกอฮอล์เลยค่ะ
รู้สึกสกปรกขนาด
เห็นหน้าทะเลรู้สึกสกปรกครับ
ที่รักฉันอยากให้พวกคุณใช้เวลาตรงนี้คนละ1 นาทีนะคะ ในการเชิญชวนดูซีรีส์วันนี้ตอน4 ทุ่มทาง AIS Play หน่อย
ครับผม เรียกก่อนไหม
คนละนาทีใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผมก็ Y Destiny นะครับผมมาถึง EP 13 แล้วนะฮะ ในที่สุดตอนของมาสุขครับผมตอนของเฮียเจีย ทีพี่ทีแล้วก็มาสุขเนี่ยก็จะได้ออนสักทีนะครับผมรอมานานมากผมดีใจมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไปคือมันไม่ใช่บ่อยๆที่ซีรีส์เราจะได้ออนแล้วเราจะมานั่งตื่นเต้นพร้อมกันอะไรอย่างงี้นะฮะทั้งแฟนคลับทั้งทีมงานทั้งนักแสดงเอง ก็ดีใจมากๆและอยากให้ดูไปพร้อมๆกันวันนี้เลยครับผม
พี่เพิร์ธ
ครับผมก็อยากจะฝากดู Y Destiny คืนนี้นะครับ เรื่องของวันศุกร์คือไม่ว่าใครจะเป็นแฟนของใครว่าจะเป็นแบบ FC เล FC เพิร์หรือว่า FC ยุ่นนะครับ จะบอกเลยว่าเรื่องนี้ จะอิ่มใจทุกคนเลย เพราะว่าเรื่องนี้เราก็ตั้งใจทำมานานมากเลยครับแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอีกชิ้นแบบ เป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ จะออกมาไม่ว่าคนดูเยอะหรือว่าดูน้อย มันเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูด้วยนะครับ
แสดงมาครบ7 วันด้วย
พูดไม่ออกเลย
ที่รักคะเราขอพูดนิดนึงเป็นสุดท้ายในเวลาแบบอีกไม่กี่นาทีนี้ พี่ชีขอพูดแทนน้องๆทุกคนใน Y Destiny รวมไปถึงโดยเฉพาะยุ่นเลเพิร์ดวันนี้คือจะบอกว่าทางยุ่นเลเพิร์ดทุกคนตั้งใจมาก และก็มีการพัฒนา ในรูปแบบอื่นๆเยอะแยะมากมาย อย่างพี่เพิร์ดเรื่องของการพูดอะไรเงี้ยพี่เพิร์ดใส่ใจรายละเอียดเยอะมากๆแล้วถาม DM ทัก DM โดยตลอดว่า พี่ถ้าเกิดสมมติคือเราขอบคุณความตั้ง เราขอบคุณทะเลซึ่งเราไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เลย ในความแบบตั้งใจขนาดนี้ในความกังวลที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์คิวแรกที่มันแบบ เฮ้ยมันเป็นแบบ เธอมันโคตรของโคตรที่เราแค่รู้สึกว่า ฉันรักเด็ก3คนนี้จังเลยฉันรักเด็ก15คนนี้จังเลยพวกเขาตั้งใจจริงๆผลงานชิ้นนี้ เราอยากให้พวกคุณทุกคน ดูด้วยความสุขแล้วก็เราอยากให้เพิร์ธเลยุ่นนะคะดูซีรีส์ด้วยเรื่องนี้ด้วยความสุขพวกคุณทำมันอย่างเต็มที่แล้ว ไปดูให้สนุกแล้วก็ถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะเศร้ายังไงก็ตามแต่ร้องไห้ไปกับมันได้ แล้วก็ เราเชื่อว่าผลงานชิ้นนี้จะทำให้พวกคุณทุกคนหรือว่าคนดูทุกคนได้รับข้อคิดเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่างไป
ครับผม
ว่าวันนี้ค่ะคุณมีโอกาสที่จะรักใครคนหนึ่งอย่าปล่อยโอกาสนั้น เหมือนที่ จุดจุดจุด
ไม่ว่าผมรู้สึก sensitive กว่าปกติ
เราไปดูเอาใจช่วยกับนักแสดงทั้ง3คนบอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่3นะคะมาเป็นแก๊งสเตอร์
ฮะ
ไปร่วมกันปัก
แก๊งสเตอร์
เทรนใน Twitter นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใน Twitter แน่นอนวันนี้ขอบคุณ2หนุ่มแล้วก็ เราเชื่อว่าพี่ยุ่นเองเนี่ยก็ส่งใจมาเหมือนกันแล้วก็เจอกันจันทร์หน้า มีเรื่องที่เราจะต้องเคลียร์กันอีกเยอะมีเรื่องที่เราต้องคุยกันอีกเยอะถ้าอยากรู้ว่าพวกเราเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้างกับครอบครัว Y Destiny
อืม
ว่าอยากรู้ว่ายุ่นเลเพิร์ดเนี่ยเขาเจออะไรกันมาบ้างนะคะ รอชมวันจันทร์หน้าแต่ตอนนี้ ฝากหน่อยเล่นแฮชแท็กกับ4 ทุ่มทาง AIS ให้สองหนุ่มให้พี่เลฝากเป็นภาษาไทยแม้แล้วพี่เพิร์ดฝากเป็นภาษาอังกฤษดีกว่ากับคุณ
ครับผม โอเคครับผม ครับผมก็ ฝากซีรีส์ Y Destiny EP 13 นี้ไว้ด้วยนะครับผมทุกคนอย่าลืมเล่น Twitter กันนะ #YDestiny EP 13 ครับผมแล้วเจอกัน 4 ทุ่มทาง AIS Play ครับผม
Okay, and for all the Inter fans out there, please don't forget to watch Y Destiny episode 13 tonight, and don't forget to use the hashtag in Twitter, hashtag YDestinyEP13, and you can watch it on YouTube at the AIS Play channel starting from 10 p.m.
พี่เพิร์ธ
Thai time until midnight.
ดี ญี่ปุ่นได้ไหมพี่เพิร์ธ
ญี่ปุ่นได้นะครับ皆さん、今日よろしくお願いします。Twitter で、ハッシュタグ YDestinyEP13 というハッシュタグを使っているので、ぜひたくさんたくさん、ツイートしてください。そして今日は、U-NEXT で、日本の0時から放送されるので、ぜひ見てください。
ありがとう
เด้
はい。
<laughs> โอเคนะพวกเราทั้งสามคนนะ
แล้วก็ใคร ก็พรุ่งนี้นะครับ
อะไรนะ
บอกว่าใครอยากเจอพี่ยุ่นก็รอดู stream เกมพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม
อุ๊ยพรุ่งนี้พี่ชีจะได้เล่นหรือเปล่านะ
ไม่น่าจะครับ
พี่ชีมี เกมหรือยังฮะ
โอ๊ยอย่ามั่นอย่ามั่นค่ะทะเลอย่ามั่นค่ะ โอเคนะคะ
ต้อง
เสียตังค์อีกแล้วเหรอ เสียตังค์อีกแล้วเหรอ
อ๋อ ถ้าซื้อเกมให้เขาหน่อย
เอ้ย
เฮ้ย
โอเคสำหรับเรานะคะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณโทรุด้วย เดี๋ยวโทรุก็จะไปอยู่ขอบคุณเพิร์ธขอบคุณเลด้วยนะคะ ไปเจอกันใน Twitter สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ลืมดูนะทุกคน
เจอกันค่ะ